สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับช่องสุดเมืองศรี sisaket truck ครับ <laughs> รถเสี่ยอาร์ตขับโดยกระติก นี่มาเจอเจ้าเก่าครับ ทีมงานพี่แอลยังเบาการโยธา เปิดบ่อใหม่ครับ ขยายสระเก่า ดินเหนียวมากครับ ดินเป็นก้อนเป็นก้อนเลย เอฟ ซี คันนี้นี่สายหมกนะครับนี่ เจ้าของไม่ค่อยสนใจ ใช้แต่ลูกน้องมาขับ เจ้าของหนีเที่ยว อ่า สามชาหน่อยแม่ตาหวานจอดรอน้ำมันครับ รถหวานเย็น ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ